เมื่อวันศุกร์ที่ 29 พฤษภาคม 2558 ที่ผ่านมา ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดงานผู้บริหารมหาวิทยาลัยพบปะและขอบคุณสื่อมวลชน ประจำปี 2558 ณ โรงแรมสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยได้พบปะและพูดคุยกับสื่อมวลชน กระชับความสัมพันธ์อันดีที่มีร่วมกันมายาวนาน รวมทั้งขอบคุณสื่อมวลชนที่ได้ประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ข่าวสาร กิจกรรมของมหาวิทยาลัยมาโดยตลอด ภายในงานยังจัดให้มีนิทรรศการผลงานเด่นของมหาวิทยาลัย ที่มีดีกรีรางวัลระดับนานาชาติ ให้สื่อมวลชนได้ชมชิม ลิ้มลอง ทดสอบสัมผัสอย่างใกล้ชิด อาทิ ข้าวเหนียวหอมไม่ไวแสงกขแม่โจ้ 2 ครีมใยไหมเสริมความงามผลิตภัณฑ์เพื่อผิวกระจ่างใส ผ้าอ้อมรักโลกที่มีคุณสมบัติพิเศษสำหรับลูกน้อย เป็นต้น งานนี้ได้รับเกียรติจากนายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้